ตายเหอะอย่างเงี้ย
มันเดินตัวติดกันเลยอะไอ้ทำไมช่วงล่างเราหายไปอะคะทุกคน อืม ก้นเราหายไปก้นเราหายไปไหน <laughs> ก้นเราอะก้นเราหายไป
ก็อยากไปดูบ้างเลยอ้อเห็นแล้ว อ้อเห็นใน Steam คุณ
อ่ะก้นเราหายไปไหนอะ คุณหมอรักษาไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ยข้างหลังคุณคุณเบกกิ้ง ก้นเราหายไปไหน
เหมือนผู้ชายเสื้อเราหาย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ทำไมล่ะ
เดี๋ยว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 ทำไม
<laughs>
ทำไมมันมา
คุณนามีเพื่อนขวางทางเราค่ะเราขอฟ้อง
โอ๊ยมันไม่ใช่แค่ก้นหายค่ะเราก็ไม่มีนี่นา
โปรก้นใสที่แท้ทรู
ใช่ค่ะโปรตัวใสที่แท้จริงเป็นอย่างนี้นี่เองดูสิ ดูเห็นทะลุปุโป่งขาก็ไม่มีก้นก็ไม่มี โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย คาถาพังตัวเฉพาะส่วน
เบกกี้เขาวิ่งมากลับ
<laughs> อะไรเนี่ย ไม่มีสมาธิแล้ว
โอ้เลื้อยเลื้อยเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้ว
ต้องเติมเหรอครับถึงจะได้
อ่า
เราขวางหน้าประตูนะคะเตรียมออก
เฮ้ยติ๊งต่องเอ้ยสองตัวเลยเว้ย
สองตัวห้าบาท
ใครจะซื้อมัน
เขาซ่อมเครื่องเดิม
เฮ้ยเราโดนลุมถึงหัวอยู่ช่วยเราด้วยเถอะค่ะ
จูให้พังเธอ
คุณอยู่ตรงไหนคะ
มันลุมจริง
โอ้โห
ห้า
อะไรมึงอย่ามั่วเนิร์ด
เฮ้ยเฮียรับรู้ไว้ทำไมอะคะไม่ทราบว่าเดฟ มึงทำรู้ไว้ทำไมก่อน ไม่ได้รู้เนี้ยแกก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้อะ
เนิร์ดเดินว่ะเฮียเนิร์ดเดิน
เอ้ย ฮ่าใครเขาจะโดดไอ้ควาย
โอ้โห แล้วกรีดกรีดหา
โอ้ยเฮีย
คุณเชน
คุณพับมา
คุณเชนพับสิ
โอเคค่ะสวยไปสเปน
โอ้ โห โอ้โหเครื่องสวยสวย
โอ้โหแถบคู่นี่มันอะไรอะ <laughs> ทำไมต่อโอ้โห
เฮ้ยคุณเบกกิ้งอยู่ไหน
timing มันแบบว่าเรา
คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหนอะ
เหลือจะเชื่อ
เอ้ยเราได้ยินเสียงคุณอะ
ส่งมาได้ทันเวลาพอดี
อ๋อ
แล้วเขาติดแถบพร้อมกันยังกันนัดกันไว้อะ แบบคุณเชนหนึ่งสองสามเดินเข้าแถบเลยนะครับ
นัดกันไว้ทำไมไม่มา เหมือนมีอะไรมา
เพื่อ quest ที่ต้องกระโดดไปหาผีขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยสปินกูไม่ได้ผลละมั้ง
ผมซื้อไฟมาหมออ้อไม่อยู่อ่ะ
หมอเชนเหม็นคาว
โอ้โห
ว้าย
วางอะไรของมึงเนี่ย
คุณเชนคุณคิดว่าคุณเนียนเหรอ
ไม้มันพับไปแล้วใครจะไปคิดว่ามันจะมีวางอย่าบอกนะว่า
คุณคิดว่าคุณเนียนเหรอ
อย่าบอกนะว่าแถบที่คุณเอกมี
ว้า ย
มีคนไปดึงคุณไหมคะ
มีค่ะคุณเบกกิ้งค่ะชายหนุ่มถอดเสื้อ
คุณมากลับมาอีกแล้ว ไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้วมันเห็นคุณแล้ว
เราเวอร์ได้ค่ะเรามาก
เหยียดไทยอะค่ะ
เครื่องนี้เลยนะคะ
ว้าย
โคตรโอ้โห
เฮียโดนได้ไงตาเชนเฮ้ยโอ้ย ว้ายเอาโอ้คุณเบกกิ้งโอ้คุณเชนคุณข้างหน้ามีท่อข้างหน้ามีท่อ เอาผีไปปิดท่อแล้ว
โอ้โห
<laughs>
อะไรครับเนี่ยอะไร
คนรักกันแหละคนรักกัน
คุณเชนเขาก็ไม่อยากทิ้งไง
คุณอธิบายสถานการณ์นี้ให้เราฟังทีเถอะค่ะ
เขารู้สึกผิดที่จะวิ่งไปอ้อมไปลงท่อก็เลยแวะดึง
เอกถ้าเอกอะไรวะน่ะ อะไรวะ
กล่อง
เรื่อย เรื่อยค่ะ
คุณเชนเราต้องเจ็บแทน
คุณคะ
ไปหนึ่งที
เอ้าจะเทสไปที่อื่น เดี๋ยวนี้คุณล้มแน่ เป็นไงล่ะ
โหอยู่ที่สูงยังอ่ะ
เครื่องกูไม่เสร็จนะ
เลื่อยอยู่กับเรา มาสักพักแล้ว
น้องสาวคะกระเป๋าไม่ได้รูดซิปหนังสือมันหล่นค่ะ
คุณเชนฮิวให้เราก่อนได้ไหม ขอบคุณค่ะคุณฮิวเองใช่ไหมคุณจะฮิวเองใช่ปะ
น้องสาวครับ
ใช่เนาะไปก็ได้
น้องสาวครับ
แสดงว่าอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไปนะเธอ
ปิด
อยู่ตรงนั้นสองตัวเลย
จุยาวๆให้คนอื่นได้ก่อนห้าร้อยห้าสิบห้า
ตอนนี้ไปโดนตีไปได้ได้หิวตัวเอง ไม่ก็โดนแขวนไปก็ได้
ก็รอโดนตีอยู่เนี่ยโถ
เครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ะ
อยากโดนตี
เซียนสุดวน
เรารับมานานมากไอ้
มั้งอ่ะ
quest ฮิวตัวเองอะ
เฮ้ยเฮีย
อยากโดนตีมั้งอ่ะอยากโดนตีมั้งอ่ะ คุณเชน quest เสร็จยัง quest คุณเสร็จยัง
อ่า
เฮ้ยอยู่กับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มีกล่องไหมมีกล่องไหมเอ้ยไม่ชอบมีกล่องปะ
กูจะเอากล่องไปให้นามิก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไปก่อนวิ่งไปก่อน
ขอร้องเลย
กล่องกล่องมีปะ
แล้วบัง
กล่องอยู่ถืออยู่เนี่ยเต็ม
บังเนิร์ดอะนะอุ้ยได้คุณเชนได้ได้ขอบคุณค่ะ
กล่องเต็มใช่ปะ
มันเลื้อยมามันเลื้อยมา
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน หน้าไม้นะหน้าไม้ถ้าหยิบได้จะจะล่อมันล่อมัน
โอ้โหย
มันมาตรงนี้
กู
มึงมันยืนอ่ะโอเคโอเค
มันตามกู
ขอบคุณมากเพื่อนรัก เดี๋ยวเราขอนั่งนะฮิวซะหน่อยนะฮิว quest heal ตัวเอง
เครื่องแปดสิบเก้าสิบแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จหมดแล้วค่ะเครื่องประตูนะคะตอนนี้
ไม่ใช่เครื่อง ของ
<laughs>
พี่แก้ผมไปดิ
แย่ว่ะแย่ว่ะ
โถเอ้ย
ผมแก้ให้พี่แล้ว
อุ้ย quest เสร็จแล้วคุณเชนล้มเหรอ
โอเค
ต้องฮิวตัวเอง
ไปเราเสร็จแล้วค่ะ
แกเห็นฉันหรือเปล่านะหรือแกไม่เห็น เห็นหรือเปล่า
นี่คุณเชนตายเพราะเราเห
อ่าคุณขอโทษน้องคุณเลยนะ
พวกคุณออกกันได้ไหมคะ
เราให้เขาบัง
ได้ได้ได้
เรา
ได้อยู่หน้าประตู
เราออกแล้วนะ
เราให้เขาบัง
แต่ผีว่า
อัด
<laughs>
โดนหลอก
ขายความให้คุณ
โอ้ย
มันเตี้ยเนาะ
เฮ้ยคุณตูน
มันย้ายหนีโทจริงๆนะ
นี่คนนี้ใครเนี่ย
คุณบังไว้เนี่ยแหละโอเคปะ
ชั้นสองไม่มีค่ะ
คุณเจนคุณบังแบบไหน
เดี๋ยวเราไปดึงคนนี้นะคะ
<laughs> ไป <laughs>
เดี๋ยวรักสีแดงก่อน
เรากำลังเริ่มเปิดประตูบ้านเล็ก
ขึ้นเลย
โอ้โหต่องไม่พอมีหน่องเนิร์สมาด้วยค่ะ
ทั้งต่องทั้งน่องอ่ะ
วิ่งสั้น
บ้านเล็กหกสิบค่ะ
ก็ติ๊งต่องดันทิ้งเธอไปน่ะเนิร์ส
อ๋อได้แล้ว
กูไม่อยากเข้าซอกเลยเวลาวิ่งแบบเจอแถบข้างหลังมึงปะ
เออดิ
เกือบเหยียบแล้วมั้งเมื่อกี้เนี้ย
กูจะลุกไปเอ้ยเออ
เราขอ
โอ้กูเชน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เรามี quest อะ
แซงคิวอีกต่างหากน่าเกลียดจริง
ขอเปิดอะ แต่เราไม่มีกระเป๋า
มาดิเลื้อย กูจะวนมึงห้าสิบปีอ่ะ
เอาเลยรอจับเวลาเลย
ๆวนมาแล้วห้าสิบปี
อ่ะรอบสวยๆอีกแล้วมึงเจอกู
ต้นไม้ที่พ่อจู
<laughs>
มาดิ
ทั้งสวยทั้งงดงามและต้นใหญ
คุณดีมเราจะฟ้องเมื่อกี้นะมีถ่อนแถบตรงนี้
ผีอยู่
เอานี่แหละ อ่าผีทิ้งแล้วนะ
ว้ายกูมีสปรินต์ดีนะ หน้าหมา
เรามีขายคุณอ้อ
<chuckles> เรากำลังแงะอยู่
เฮ้ยบอกไม่ไหวจริง
ไม่ขุด ของหน่อย
โอ้ยมันเห็นน่ะ เจอโทเทมอีกแล้ว
โอเค เจอสักที
เหี้ยกูมาเหยียบแถบตรงนี้ทำไม
ชั้นสองเรียนเชิญนะคะ ยังว่างๆอีกสองที่
กำลังขึ้นไปครับ ไอ้เหี้ยแถบมา
แถบจะขึ้นปะ
เลื้อยมันเลือกเราเหรอ เลือกทำไมวะ
ไม่ใช่แถบ
เห็นกะโหลกไม่ได้เลยไอ้ผีพวกนี้
แถบที่เลยค่ะ เราว่าขึ้น
ไอ้ผีพวกนี้มันเห็นคนกะโหลกไม่ได้เลย มันจะต้องเปลี่ยนทันทีนะ
คุณดีมยากแล้วอ่ะมันกลางแถบตรงไหนไม่รู้อ่ะ
แม่งวางไว้รอบบ้านแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูหาถอนอยู่ในบ้าน
โอ้โห ไอ้เหี้ยสปินแม่งรีไม่ทันว่ะฉีกไม่ได้เมื่อกี้ไม่น่าเลย
เปลี่ยนไปปั่น เอาไม่ยังยังมายัง
มันยังมันไม่
มายังปั่น ว้า ว้า
คุณเอกถอนหายใจแล้วได้ยิน
ไม่ต้องหายใจเลย
มุกมุกคุณ
ไม่ต้องหายใจเลย
ใครถอนนะคะ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นกับเพื่อนเราเลย
คุณเอกถอนหายใจมุกไม่ยังพันเต
ว้าย
มึงจะไม่ดึงมึงก็วิ่งไปเหี้ย
<laughs>
<laughs> อย่าหัวเราะแบบนั้นไอ้เหี้ย
มันแรง
เกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่ขอบแมป
เฮ้ยแล้วไอ้เลื่อยนี่เขาเป็นอะไรอะเขามาเล่นคนเดียวเหรอวะมึงไม่ไปอยู่กับเพื่อนมึงเหรอ
เขางอนบอก
<laughs> เล่นคนเดียวเหรอ
คุณเบกกิ้งเนี่ยแลกกันกระเป๋า
แกยังมีเพื่อนแกอีกตั้งหลายคนนะเว้ย
คุณเชนคุณอย่ามาหลอกเราเราไม่ได้เชื่อคุณง่ายหรอกนะ
ไม่ทันละ
มีคนดึงมาคะแต่เรากำลังเปิดเปิดประตูนี้อยู่
เราไม่เจอสัญลักษณ์สีแดงมาสองเกมแล้วเนี่ย
แท็บอยู่กับเราค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เลื้อยเลื้อย
ประตูฮุกเปิดแล้วนะคะ
เราคง
ขอวิ่งหาสัญลักษณ์สีแดงก่อนทุกคนออกกันไปได้เลยนะ
ไม่ออก
มาแล้วครับ
ออกไม่ได้
เจอเทมด้วย
ไอ้เลื้อยมันอยู่อ๋อไม่มีใครเปิดประตูตรงเราเลยเหรอถ้าถ้าถ้าพวกคุณเปิดกันแล้วหนึ่งประตูแล้วผีไม่ได้อยู่รบกวนกระจายเปิดประตูอื่นทีนะคะเราก็อยากออก
ได้ค่ะ
อย่าออนะคะอย่าออนะคะชิดในชิดใน
เราวิ่งกลับเข้ามาแล้ว
ตามไปเรียนคนเดียว
เหมือนได้ยิน
ฝากคุณนีโอด้วยขอวิ่งหาสัญลักษณ์สีแดงก่อนเกิดตรงไหนวะมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เราต้องการประตูนี้มากโอ้ประตูบ้านเล็กอะค่ะ
อีกประตูมันอยู่ตรงไหน
เรากำลังมาเปิดประตูอะไรไม่รู้อะ
ไปไม่ได้แล้วสภาพ
อะห้า
เศร้าเลยเราได้ยินเสียงคนเปิดแล้วได้ไหมอะเปิด
ประตูเราเปิดสองประตูแล้วค่ะเหลือประตูหนึ่งมีใครเปิดไหมคะมีคนเปิดมาคุณอยู่
จะอ้อมไปแล้ว วิชอมึงไปได้ปะน่ะวิ่งเลยยาวละ
บอดไปเลย
มามามาออกด้วยมึงอะมามึงมันมันโอเคขอบคุณที่คนมาเปิดนะหุยสองตัวเลยขอบคุณที่มาเปิดให้ค่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ย
โอเค
เอ้าคุณต่อเราเราเรายังเรายังอยู่ค่ะ
ทานนี่คุณตรงอย่างเดียวเลย
ไม่ทันหรอก
<chuckles>
ล็อกประตูยังไง
น่าจะได้ครึ่งถึง
ไม่ทัน
โอ้โหคุณตี
โอ้โห
เต่าได้ไหมครับ
เอาแก้ว
เป่าก็ได้ค่ะ
เฮ้ยสัญลักษณ์สีแดงกูเจอกูเจอ
เธอเจอของเขาหรือเปล่า
ของกู
น้อง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ตรงไหนวะ
เอาไอ้แถบไปเลยเอ้ยเอาไอ้เลื่อยไปเลย
กูเจอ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 เฮียเสร็จสักทีสัส
โหขอหน่อยไม่ได้เหรอวะทำไมวะทำไมต้องมาเจอไอ้อ้าไอ้เหี้ยแถบกูตาดีใช่ไหมล่ะ
มึงอยู่กูรู้แล้วมึงอยู่ตรงไหนกูจะไปแย่งมึงตรงนั้น
ของแบบนี้เขาต้องใช้ตาดู อ้าว แมงเลือ
เฮ้ย
ทามิหมีกำลังไปหาคุณนะคะ
หมอ
ใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราไปแต่
ใช่ค่ะ
โอเค
ยักษ์สีแดง
อย่ามานะ
ใจนะ
มันของใครของมันมึงไม่เห็นหรอก
เออ
กลางแถบ เฮ้ย กูจะไปเอาไอ้ดีเอ้ยขวย เต้ช่วยด้วย ใครอะคุณอ้อช่วยด้วยบังเราสิคะคุณไอ้ดีเดียวโอเคนะเอา
บังเราบัง เราบัง
โอเค
เรา
เอา
ไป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 
ไม่โดนอะมีคนบังก่อนเราโอ้โฮ
โอเคโอเคคุณตั้ม
ไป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 
คุณตั้ม
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
มันทืบเครื่องมันทืบเครื่องโอเค
คุณคุณมาฮิวทื่อๆอย่างนี้เลยเนี่ยรับไปการบังมาค่ะเดี๋ยวเราจะวนไม้นี้คุณมา ได้ไหมคะได้ไหมคะ
โอเค เลิศ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะบ้านหลังนี้กับสัญลักษณ์สีแดงเราอยู่ตรงนี้เราจำได้มันต้องอยู่ที่เดิมนั่นแหละ นี่ยังไงล่ะ
ใครเจ็บคะน่ะ อ๋อ มากับคิว
ขอบคุณค่ะ
โอ้จริง